สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่จุ๋มสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหพบกับเราหลังเคารพธงชาติครับข่าวสนุกสุดหรรษา มาแล้วครับ
หลังข่าวเครียดๆก็ต้องมาเจอเสียงโหวกเวกโวยวายเหมือนถูกตลาดแตกกันเนาะ
ครับผมต้องบอกว่าตลาดแตกแน่ครับทีนี้ฮะต้องถ้าเจอพ่อคุณทุนหัวคนนี้ที่ต้องบอกว่าเป็นพ่อคุณเอวหวาน
อะไรจ๊ะ เออ
หวานหยาดเยิ้มหวานหยดย้อยจะหวานยังไงไปชมกันสิครับ
ไหนเล่นให้ดูหน่อย เกมสอนหน่อยทำไงอ่ะ
ก็แค่นี้ไง แล้วก็เหวี่ยงไปอย่างนี้เลย
ผู้ใช้ TikTok ของกวินธิดาโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่านี่ฉันเลยผิดวิธีมาตลอดเลยเหรอเนี่ยแม่เจ้าพระคุณเห็นไหม
ฮะ
เขาฮูลาฮูปเขาเล่นฮูลาฮูปแต่ฮูลาฮูปยังอยู่นิ่งอยู่เลยแต่พ่อก็ใช้เอวไปอย่างเดียวแต่ฮูลาฮูปมันไม่ไปอ่ะ
มาแต่เอว
เอวนี่ก็โยกพลับพลับพลับจะมาเล่นฮูลาฮูปกันยังไงล่ะวิธีนี้เหรอแม่เจ้าพระคุณงานนี้ฮาจึงบังเกิดนะจ๊ะเมื่อเพื่อนซื้อฮูลาฮูปมาเล่นนะคะแต่เล่นไม่เป็นเล่นยังไงก็ไม่เล่นนะฮูลาฮูปอยู่กับที่เพื่อนก็เลยสอนวิธีการเล่นแบบใหม่นะโอ้โหมือโปรบอกได้เลยว่าไม่เคยมีใครรู้มาก่อนว่าวิธีการเล่นฮูลาฮูปเขาเล่นกันแบบนี้เหรอ
โอ้
เขาเล่นอย่างนี้จริงๆเหรอโอ้โหทำเอาชาวเน็ตที่แห่คอมเมนต์นี่เราเล่นผิดมาตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยเพราะเอวหวานจ้ะโอ้โห
โอ้
ไปได้เฉพาะเอว
ฮะ
ฮูลาฮูปยังอยู่กับที่อะ
โอ้เอวหวานนี่เล็กน้อยครับ
เอ้ย อะไรจ๊ะ
เจอผมนะฮะ
เอวเคล็ด
เอวหวานนี่ยังเล็กน้อยนะฮะ
อะไรอ่ะ
เจอผมนี่เอวสลาตันครับ
อ๋อเอวสลาตันเลยเหรออ๋อแม่
ฮะ ต้องบอกว่า กระฉับเฉวียงกว่านี้ฮะ
ราคาคุยจริงๆเลยเอายังไง
หลังจากนั้นครับพี่จุ๋มครับหลังจากที่ไปดูพ่อคุณเอวหวานกันแล้วผมจะพาพี่จุ๋มไปดูเรื่องนี้ครับ
จ้ะ เรื่องอะไรจ๊ะ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องขนหัวลุกครับ
โอ้โห โอ้อีกแล้ว
ซึ่งใครเห็นเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันใช่อ่ะ
โอ้ใช่เลยเหรอนะ
สิ่งลี้ลับจะมีจริงหรือเปล่า
ชักเคยคิดละ
เอาจริงๆพี่จุ๋ม
เอาเหรอเออ
คลิปนี้คุณผู้ชมครับถ่ายกับมือของครูดนตรีซึ่งบอกว่าแกเนี่ยเดินผ่านห้องดนตรีแล้วก็เอากล้องเนี่ยส่องไปได้ยินเสียงอังกะลุงโดยไม่มีใคร
เออเออ เออ โอ้ โอ้
ได้ยินเท่านั้นวิ่งสิครับเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
เออ เออ
น้องเป็นนักวิ่งนะ
อุ้ยไข่ในตำนาน
หน้าต่างก็ไม่ปิดเออ
Run.
ปฏิโทถังกระมังรั่วโอ้โหไอเราก็นึกว่าผีกลางวันแสกๆแต่ที่ไหนได้ละโอ้แม่คุณเอ้ยคลิปนี้
โอ้ย โปรยน่าจะชอบกลัว
โอ้โห สี่คุณสร้อยกันไปเลยดิครูฮะผู้ใช้ TikTok นะครับท่านหนึ่งครับได้โพสต์คลิปตำนานฮาบทใหม่ของโรงเรียนเมื่อคุณครูกำลังเดินจะไปปิดห้องดนตรีไทยแต่หันไปอยู่ดีๆเสียงอังกะลุงครับ
เออ เออ อ่า โอ้
เป็นไงฮะ ดังลั่นเลยฮะดังลั่นห้องดนตรีเลยครับ
เดี๋ยว อังกะลุง
วินาทีครูครับไม่คิดชีวิตครับ
เออ
ไม่ปงไม่ปิดมันแล้วไม่ต้องสนใจมันแล้วโอ้ยใส่วิญญาณนักวิ่งครับ
เออ
กดวิ่งกดวิ่งกดวิ่งกดซิ่งกดซิ่งคุณสร้อยคุณแหวนคุณนาฬิกาสี่คุณสร้อยคุณแหวนคุณนาฬิกาวิ่งไปเลยครับโตถังกระมังรั่วแล้วมาดูอีกทีครับมาดูอีกทีตั้งสติครับ
เออ เออ ยังไง
เอ้า น้องกระลอกนี่ว่าโอ้ยวิ่งไปชนเครื่องอังกะลุงครับโอ้โห
ลูกนึกว่าผี
ก็นึกว่าผีนี่ครับ
โอ้ วิ่งกันเลยนะ
ที่แท้เป็นน้องกระลอก
เออ
วิ่งไปชนอังกะลุงเลยดัง
เออ เดี๋ยวอีกทีสิอังกะลุงยังไงจ๊ะ
พอแล้วครับ เข็มมือครับ
เขา มีเสียงประกอบด้วยคุณผู้ชมเอาจากเรื่องอังกะลุงผีของไอ้ตัวกระรอก
ฮะ
มาเรื่องนี้ดีกว่าความน่ารักค่ะคุณผู้ชมค่ะความน่ารักในวัดที่จังหวัดปทุมนั่นก็คือลูกศิษย์ของหลวงพ่อชำนาญเห็นคลิปที่มาฝากนะคะคุณผู้ชมคลิปน่ารักน่ารักน่าเอ็นดูค่ะจะเอ็นดูขนาดไหนนะคะ
ฮะ ฮะ
เป็นคนหรือเป็นสัตว์นะคะต้องชมเลยค่ะ เป็นยังไงล่ะคะน้องจัมโบ้คุณผู้ชมน่ารักน่าเอ็นดูไหมล่ะคะ
สาธุสาธุสาธุครับ
โอ้โห สาธุเจ้าค่ะคลิปนี้มาจากผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อปิ๊ง PTW โพสต์คลิปลงพร้อมแคปชั่นว่ากิจวัตรประจำวันของพระท่านนะคะก็คือพระราชสิริวัฒน์ชลรังสีหรือหลวงพ่อชำนาญนั่นเองค่ะ
ฮะ
วัดชินวนารามวรวิหารโอ้โห
ฮะ
เป็นพระอารามหลวงด้วยนะจ๊ะที่วัดแห่งนี้นะคะก็คือที่จังหวัดปทุม
นี่แถวสถานีเรานี่แหละครับ
ใกล้ๆนี่เลยค่ะ
ครับต้องบอกว่าเจ้าคุณชำนาญนี่แกเป็นเกจิดังเหมือนกันนะครับในย่านปทุมนี่ต้องยกให้หลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยเป็นเจ้าคณะจังหวัดด้วย
เป็นยังไงจ๊ะ แล้วเป็นไง
โอ้โหและตอนนี้นี่ฮะเป็นภาพน่ารักน่ารักนะลูกศิษย์ลูกหาเห็นนี่โอ้พายเรือพาหมาไปบิณฑบาต
ไม่ใช่วัตถุมงคลได้มาไหมที่พูดเนี่ย
โอ้โห อย่าไปพูดเลยครับเรื่องวัตถุมงคลนะฮะเก็บไว้ก่อนเลยครับ
นี่เขาเรียกว่าน้องหมาสี่ขาคุณผู้ชมค่ะเป็นความน่ารักที่น้องหมาหลายสิบตัวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโมเมนต์ที่หาดูไม่ง่ายๆเลยนะคะ
ครับ ไม่ง่ายเลยครับ
มันเป็นใครที่อยากจะเจอโมเมนต์น่ารักแบบนี้มันสามารถที่จะมาที่นี่ได้ที่วัดแห่งนี้นะคะ น้องหมาค่ะออกบิณฑบาตกับหลวงพ่อนะคะ
ครับ
ตั้งแต่เวลา6 โมงเช้านะคะจนถึงไม่เกิน6 โมงครึ่งค่ะก็จะเห็นภาพน่ารักน่ารักของหมาป่าสี่ขา
โอ้
นี่แหละค่ะน่ารักขนกันมาเลยจ้ะเพื่อนน้องหมาน้องหมาโอ้ย ใส่บาตรก็ได้ถูกนะจ๊ะ
อ้าวมาดูข่าวนี้ครับเดี๋ยวท่านลกจะกินกระบาล
ไม่ใช่ ยิ้มเก่งน่ารักหลวงพ่อชำนาญสาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อเจ้าค่ะ
ใส่บาตรก็ได้ถูกจะใส่พระหรือใส่หมา นรกจะกินกระบาล
อะไรจ๊ะก็แซวนะกิ๊บเก๋นะทุกคนก็เบี่ยงเบนประเด็นไปตามพุ่งเป้าที่น้องหมากันนะ
อ่ะ
หลวงพ่อน้องหมาน่ารัก
ไม่ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าคนเนี่ยจะดูหมาก่อนหรือจะใส่บาตรก่อน เพราะหมาเขาน่ารักโอ้ดูนั่งกันนะฮะพี่จุ๋มฮะ นะฮะ
หมาเขาก็บอกว่าเอาปลาขอหนูด้วย แหม
อ้าว จากเรื่องหลวงพ่อชำนาญครับ จะพาพี่จุ๋มไปดูครับต้องบอกว่า
ยังไงจ๊ะ
เดี๋ยวนี้
อะไรจ๊ะ
วิวัฒนาการมันเปลี่ยนไป อะไรมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงครับพี่จุ๋มครับ
จ้ะ
ขนาดผู้ชายเรายังดูสวย แล้วจะสวยยังไงตกตะลึงขนาดไหน
โอ้
โอ้แม่เจ้านี่ผู้ชาย จุ๋มเนี่ยนะไงโอ้โหถ้าชีนางไม่พูดนะก็นึกว่าผู้หญิงแต่ที่แท้ไหนได้ร้องเพลงออกมาโอ้โหพี่จุ๋มเอาเป็นว่าหญิงทั้งแท่ง
อ๋อ โอ้โหเป็นแท่งมาเลยอะที่มองเห็นเนี่ย
ต้องบอก พี่จุ๋มว่าหญิงทั้งแท่งผู้ใช้ TikTok รายนี้ครับ
โอ้ย
ชื่อลิต้าไม่กินมะเขือเทศ นี่ดูชื่อนางก็ดีเด็ดก่อนฮะดูลิต้าไม่กินมะเขือเทศนะโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นตอบกลับของพี่โจ๊กโจ๊กมาแววทำเอาโซเชียลตะลึงกันเป็นแถวๆครับพี่จุ๋มครับเมื่อภาพที่คุณเห็นเนี่ยคือสามสาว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 
เด็ด
บอกว่าสวยแบบตะโกนกันเลยสวยอย่างเงี้ยเลยพี่จุ๋ม
โอ้ น้องจัมโบ้เช็ดน้ำลายข้างปากนิดนึงนะเชียร์โอ้โหเห็นไหมล่ะ
กำลัง เพลิดเพลินกับหน้าตาของนางทั้งสามสาวสาวสาว
เออ
แต่เมื่อเธอเนี่ยได้ร้องเพลงขึ้นมาเท่านั้นแหละพี่จุ๋มครับโอ้ยแทบช็อกฮะ
เออ เออ
ใจล่วงไปอยู่กับตะตุ่มเลยครับพี่จุ๋มครับ
เสียดาย
เพราะว่าแกเสียงอย่างกระชายชาตรีเสียงอย่างกระชายอกสามศอกบอกเลยว่าโอ้โหผิดคาดจริงๆเลยเชียว
แต่สวยจริงๆนะ
ฮะ
สวยอะไรจะปานนั้นโอ้โห แต่เมื่อความลับเฉลย
ฮะ
น้องจัมโบ้เป็นยังไงจ๊ะ
โอ้โหกลายเป็นเขาเรียกว่าเพศที่สาม
โอ้
LPG
เออ
เติม 500เต็มถัง
แก เดี๋ยว แก แกตบรถกู
เป็น LP อะไรนะ อะไรนะ LGBT ครับ โอ้ไม่ใช่ LPG นะฮะโอ้โห
จ้ะ
อ่ะ อะไร เอางูมันมาพัดมาแบบ อ่ะ อ้าวเดี๋ยวพักดื่มน้ำดื่มท่ากันสักครู่พี่จุ๋มครับเดี๋ยวไปต้องบอกว่าเติมพลังกันสักหน่อยฮะตอนนี้น้ำกระเจี๊ยบ
จ้าจ้า น้ำ
เห็นบอกให้น้องๆไปซื้อน้ำกระเจี๊ยบมาให้ดื่มแล้ว
รออยู่ค่ะกระเจี๊ยบมานะคะพร้อมเสิร์ฟค่ะขอแห้ง
รออยู่นะฮะ ฮะเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ครบทุกข่าวทันทุกกระแส
ลงทุกพื้นที่ขยี้ทุกข่าว
พร้อมเจาะข่าวอย่างตรงไปตรงมา
ถึงลูกถึงใจ มิติใหม่ของคนข่าว
ทุกมุมข่าวพร้อมหมัดน็อกรูปแบบใหม่จากคนกีฬา กับพวกเรา V6 News ข่าวจริงชัดเจน พร้อมทั้งรายการสนุกครบรถที่คัดสรรมาเพื่อคุณ เป่าหู รายการที่ทุกเรื่องต้องได้รู้ทุกหูต้องได้ยินพอด Love Story รายการที่จะมาพูดคุยประสบการณ์ความรักของคนทางบ้านและเหล่าไอดอลมากมาย เรื่องนี้มีอยู่ว่า รายการที่จะเล่าเรื่องความเชื่อตำนาน ประวัติศาสตร์ จากผู้ที่มีประสบการณ์ตรง สารพันศาสตร์ รายการที่จะยกทัพหมอดูชื่อดังมากมาย มาดูดวงหลากหลายศาสตร์ให้กับคุณ The Six สัมผัสที่ 6 รายการที่เล่าเรื่องความหลอนจากสัมผัสพิเศษของแขกรับเชิญ ทั้งหมดนี้ใน V6 TV
วันนี้ห้ามพลาดกับแขกรับเชิญที่เป็นส่วนหนึ่งของ MV ลิซ่าน้ำหวานวนัสนัน
ห้ามโกหกเพราะยิ่งโกหกอ่ะความสัมพันธ์จะยิ่งแย่ลง
ความรักของเธอจะปังหรือพังกันแน่ต้องติดตามในตอนคนนอกใจ
ความรักอ่ะยังไงก็ต้องมีแค่สองคนถ้าจะมีคนที่สามขึ้นมาในทุกความสัมพันธ์มันไม่ได้เรียกว่า
ถูกต้องครับ
เธอยังไม่เคย
ความรัก
เพราะทุกปัญหาของความรักต้องถูกแก้ไขวันพุธที่
เจอ
24 กรกฎาคม 2 ทุ่มตรงทั้ง V6 TV PSI ช่อง 76 อย่าลืมมาเจอกันนะ
กลับมาช่วงที่ 2ของรายการแล้วครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้
จ้า
คลิปเด็ดคลิปดีคลิปดังพร้อมจะมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมแล้วครับ
เสิร์ฟแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องของช้าง
ฮะ
ไปไหนมาไหนก็จะเห็นคนเลี้ยงช้างเสมอ
ครับ
ควานช้างคงจะเลี้ยงช้างแต่อันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งค่ะช้างเลี้ยงคนกันบ้างไปไหนมาไหนเนี่ยช้างนะจูงคนลากคนลากรถเข็นลากยังไงนะคะคุณผู้ชมลากแล้วไอ้ไหนออกเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมต้องชมคลิปนี้เลยค่ะ
ฮะ โอ้ โอ้ ชมเลยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะมาแล้วมาไหนแล้วนั่นน่ะโอ้ยคลิปช่อง TikTok เป็นคลิปของคุณตาเลี้ยงช้างที่เห็นอยู่ในค่ะคุณผู้ชมค่ะช้างตัวนี้มีชื่อว่าน้องดาวจ้ะ
ฮะ
ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าคุณตาเนี่ยนั่งอยู่บนรถเข็นเห็นไหมคะ ส่วนข้างๆเนี่ยหรือน้องดาวเนี่ยก็จะใช้งวงเข็นรถเข็นไปข้างหน้าเข็นไปเรื่อยๆจะก็ลากตามไปเรื่อยเข็นไปเรื่อยเข็นไปเรื่อย
ฮะ
เข็นไม่ว่าจะไปตรงไหนก็เข็นตามไปเรื่อยจะเห็นว่าเหมือนไกลนะไกลออกไปครับโอ้ยแต่น้องจำทางได้จ้าเอาเข็นออกไปอีกเข็นอยู่เกือบนาทีเข็นเร็วเบาช้ามากแล้วแต่คุณตาจะหัวโยกอะโยกไปหนุนทีซ้ายทีขวาทีเอาเป็นจังหวะอะแต่ไม่มีล้มเลยสักครั้งเดียวคุณตาก็สงสัยว่าจะพาไปไหนสุดท้ายจ้ะ
ฮะ อ่าอ่า
นะจังงังจะแอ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 ะเมื่อถึงที่หมายน้องดาวก็ปล่อยงวงออกนะคะ
โอ้โห
จากรถทันทีจากงวงจ๋างวงจ๋าลาก่อนนะจ๊ะรถเข็นจ๋าบ๊ายบายอะเข็นรถไปไหนรู้ไหมจ๊ะลงน้ำจ้ะไม่จะประคุณสู้
เห็นไปไหนฮะ โอ้โห
สงสัยกลัวพ่อจะร้อนนะก็เลยพาพ่อไปอาบน้ำใช่ไหมล่ะจ๊ะน้องดาวจ๋าเข็นไปปั๊บเข็นพ่อลงน้ำไปซะแล้วโอ้ยแล้วเปียกแว
ครับ
น้องดาวหนูเลี้ยงพ่อ หนูเลี้ยงพ่อลงน้ำด้วยนะลูก
ครับผม
แบบนี้ไม่ไหวนะลูกนะ
ไม่ไหวฮะครับ ไม่ไหวแสบหัวหมดแล้วครับ จากเรื่องน้องดาวครับ
ไปไหนนะ
จะพาไปดูเรื่องของเด็กข้างบ้าน เด็กข้างบ้านกับหัวหน้าแก๊งครับ
โอ้
ซึ่งต้องบอกว่าเด็กข้างบ้านของ ผู้ อยู่อาศัย ต้องบอกว่า
อะไรจ๊ะ
เด็กข้างบ้านของน้องอ้อมสมหญิงเนี่ย
อ้อมสมหญิงจ้า
เขาเอาคลิปมาโพสต์ฮะว่า รักพ่อแม่ น้อยกว่ารักคนข้างบ้านเขาจะรักพ่อแม่น้อยกว่ารักคนข้างบ้านยังไงไปชมกันสิครับ โอ้ยเห็นคลิปแล้วพ่อกับแม่ไม่ต้องอิจฉาเขานะพ่อแม่นะน้องอ้อมสมหญิงนะฮะคลิปนี้ครับได้มาจาก TikTok น้องอ้อมสมหญิงครับได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าบ้านพร้อมแคปชั่นว่าลูกของฉันกับน้องตรงข้ามบ้านตอนนี้ฉันและแฟนไม่อยู่ในคลิปนี้จะเห็นได้ว่าเด็กๆเล่นหน้าปากซอยกันปกติทั่วไปส่วนใหญ่แล้วเด็กผู้ชายจะเล่นฟุตบอลกันกลางสนามกลางถนนกันนะคะระหว่างที่เด็กๆกำลังเล่นอยู่นั้นน้องชายตรงข้ามบ้านของดิฉันนี่แหละค่ะที่บอกว่าเป็นหัวหน้าแก๊งเดินออกมาดูเด็กๆเล่นกันเด็กๆคงจะสนิทสนมและคงจะเกรงใจน้องผู้ชายคนนี้มากถึงขั้นหยิกพุงจิมิ หยิกจกพุงถึงขั้นหอมแก้มทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์แซวแรงว่าโอ้ยเจอหัวหน้าแก๊งและเด็กน้อยเอ๋ยโอ้ยเรียกว่าพ่อแม่เห็นแล้วชื่นใจมากๆการได้เจอคนข้างบ้านดีถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆนะเนี่ยโอ้โหพ่อแม่ชิดซ้ายไปเลยครับ
ชิดไปเลย
เห็นไปยืนไปจกพุงหอมแก้มกันขนาดนี้โอ้โหโถถังกระมังรั่วโอ้ยลูกพี่เป็นแบบนี้ไหมฮะ
ไม่อะจ้ะ เอาคุณผู้ชมคะมาดูกลยุทธ์การขายของยายท่านหนึ่งเมื่อไปวัดวาอารามเราเห็นแล้วก็จะสงสารเมื่อคนแก่คนเฒ่ามาขายของ
ครับ โอ้ ฮะ
ขายขนมขายอะไรเนี่ยบอกว่าเหลือ4 ถุงสุดท้ายเป็นโบโบจะซื้อไหม
นะฮะ ซื้อครับ
อ๋อบอกก็จ่ายมาเลยซื้อไปแล้วคุณยายคนนี้ก็มีกลยุทธ์การขายยังไงล่ะคะคุณผู้ชมทำยังไงให้คนอ่อนใจซื้อตลอดคุณผู้ชมแต่ไปเจอแบบนี้จ้ะคุณผู้ชมจ๋าชมกันค่ะ
ส่งมา
ยายบอกอะไรเมื่อกี้สี่ถุง ยายบอกว่าสี่ถุงสุดท้ายเนี่ย ยายไปเอาที่ไหนมาอีก3 ถุง ยายไปเอาที่ไหน ไม่ได้
ตลาด
อ๋อ นึกว่าจากขาย ไม่ได้ยายเนี่ยการขายยายทำถูกแล้ว ไม่ใช่ยายวนมาหา ยายไปเจอคนอื่น ยายวนมาเจอหนูอีกแล้ว ยายลืมลูก
คุณผู้ชมคะผู้ใช้ TikTok อายกรพินเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยก็คือแก๊งของพวกที่ชอบไปเที่ยววัดนะคะที่คุณทองจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเองค่ะ
อ๋อวัดหลวงพ่อแพรฮะ
หลวงพ่อแพรนะคะแล้วก็ได้เจอกับคุณยายขายขนมโดยคำพูดของคุณยายนี่ทำให้ทุกคนนี่เห็นอกเห็นใจเห็นแล้วสงสาร มาถึงก็บอกว่าช่วยยายหน่อยสิลูกเหลือ4 ถุงสุดท้าย
อ๋อ
อ้าวทุกคนที่เขาใจบุญเขาก็เอาโพสต์นี้นะก็ซื้อ4 ถุง ซื้อไว้แล้วแต่ด้วยความที่ว่าโลกมันกลม
อ๋อ
จากนั้นไปนะแก๊งนะคะแก๊งเขาเนี่ยแก๊งเก่ากับยายก็วนมาเจอยายอีกครั้งแก๊งเก่าเนี่ยเขาวนมาเจอกับยายอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ เก่ง
นะเขาเข้าไปไหว้พระเสร็จก็เห็นยายเขาถือถุงเต็มไม้เต็มมือแต่ด้วยยายที่ว่าความแก่นะ
อ๋อ อ๋อ
ยายก็เลยไม่จำว่ากลุ่มนี้เขาขายไปให้แล้ว
อ๋อ
กลุ่มนี้ยายพูดไปแล้วว่าช่วยอุดหนุนยายหน่อยนะเหลือ4 ถุงสุดท้าย
อ๋ออ๋อ
แต่ปรากฏว่าเขาก็วนมาอีกก็มาขายแก๊งเดิมอีก
ฮะ โอ้
ก็บอกว่าช่วยยายหน่อยสิลูกเหลือ4 ถุงสุดท้ายแล้วอ้าวแล้วปรากฏว่ามาเจอแก๊งนี้อีกอ้าวแล้วเมื่อกี้ยายก็เพิ่ง ให้ผมซื้อเนี่ยอ๋อยายจำไม่ได้ยายทำอุ้ยเขินใหญ่เลย
โอ้
ยายจำไม่ได้เอาไหนสุดท้ายยังไงล่ะสุดท้ายเก็บเข้าไปพอซื้อเสร็จเก็บออกมาอีกแล้ว4 ถุงสุดท้าย
โอ้ โอ้
โอ้เจอบ่อยนะอย่างเงี้ยนะ
ครับสุดท้ายแล้วครับ
สุดท้าย
เดี๋ยวไปดูข่าวสุดท้ายกันครับ
อีหยังน่ะ
เดี๋ยวไปดูข่าวสุดท้ายกันฮะ ยังไม่สุดท้ายนะครับมีข่าวนึงครับ
เอาไป
เอา <laughs> ข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าน้องหมาตัวนี้กำลังฟินแต่
ที่ไหนจ๊ะ
ฟินครับกำลังถูกเลียจนฟินเลยฮะ
โอ้เลียจนฟินนะ
แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันดันมาดับฝันของน้องหมาตัวนี้จะดับฝันยังไงไปชมสิครับ
โอ้
มีบริการนวดหลังลูกค้าก็กำลังฟิน ลูกค้าเพิ่นก็กำลังฟินคัก เออเอา อุ้ย แซมมี่ทำไมรุนแรงแบบนั้นล่ะ ไม่ทะนุถนอมเลย เอาไปยังเอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
อุดมพร41นะครับโพสต์ TikTok นะครับบอกว่าผู้โพสต์เป็นเกษตรกรเลี้ยงวัวอยู่หลายคอกในคลิปจะเห็นว่าน้องวัวเนี่ยกำลังเลียขนให้น้องหมาอยู่อย่างมีความสุขฮะต้องบอกว่าผู้โพสต์เลี้ยงไว้เหมือนกันเลี้ยงเป็นเพื่อนกันนะครับด้วยความฟินฮะเพราะน้องวัวเขาเลียให้เป็นปกติแต่ก็ ต้องบอกว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ดันมาเกิดขึ้นทำให้น้องเขาเนี่ยฝันสลายครับ ด้วยการโดนช็อต feel ช็อตนี้ฮะ
อ่า
โดยน้องวัวอีกหนึ่งตัวนะฮะเห็นไหมฮะโอ้โหใช้หน้ามาชนนะฮะกำลังฟินอยู่ดีๆโอ้โหมาชนเขา
เออ เออ
แล้วกิ้งตกไปในร่องข้าวกันไปเลยฮะโอ้ยกระเจิดกระเจิงกระจัดกระจายกันไปเลยฮะทำเอาน้องหมาเห็นไหมหมาหน้าเหวอ
เออ เออหมาหน้าเหวอหน้าเออเพื่อนรักต่างสายพันธุ์
เพื่อนรักต่างสายพันธุ์ครับ
ก็น่ารักน่ารักอันนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเชื่องต่อเพื่อนรักต่างสายพันธุ์อันนี้ก็น้องหมาอันนี้ก็น้องหมานะคะ
เอาหมาผมกลับบ้านไปแล้วฮะ
อย่าเพิ่งยังไม่ไป
เอ้า ผมกำลังจะสรุปเลย
หมา
ไล่หมาผมกลับบ้านไปแล้ว เอาหมาตัวใหม่ไปแล้วฮะเอาต่อเลยครับ โอ้ แต่สรุปไปแล้วเมื่อกี้หมาวิ่งกลับบ้านไปแล้วฮะ
หมาจัมโบ้ค่ะคุณผู้ชมเข้าคอกเป็ดไปแล้วไปกับพร้อมกับกรโกลเด้นโกลเด้นหมาแสนรู้หมาแสนฉลาดแต่อยู่ๆนะไปนอนในเล้าเป็ดเล้าไก่
กลับบ้านไปแล้ว ครับ เอา
แล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมค่ะต้องไปชมคลิปนี้เลยค่ะ
ชมครับ
ดอแดกอีหยังอันนั้นน่ะเฮ้อ ไผสอน ตัวนี้
ในคอกนั้นมีลูกเป็ดน้อยๆอยู่เกือบ50ตัวน้องจัมโบ้คุณผู้ชมมันก็เดินดุกดิกดุกดิกเต็มคอกไปหมดแต่เจ้าโกลเด้นตัวแสบเนี่ยแกล้งทำมาเป็นนอนหลับในคอกสักพักหนึ่งด็อกแดกเป็นไงคะด็อกแดกก็หลับปุ้ยเลย
โอ้โห
<laughs> สุดท้ายนะคะลูกเป็ดก็ออกมาจากปากเดินออกมาเดินออกมาแหมเนียนๆเลยนะด็อกแดกโอ้ยชาวเน็ตคอมเมนต์กันแล้วก็แซวกันว่าต้องนับลูกเป็ดทุกตัวไหมเนี่ยว่ามันอยู่ครบหรือเปล่าไอ้50ตัวเนี่ย
ฮะ
โอ้ย
ทุกตัวแล้วก็ทุกวันด้วยนะครับ
ทุกวัน
อ้าวพี่จุ๋มครับเวลาความสนุกเวลาหมด
หมดแล้วเหรอเนี่ยโอ
เวลาอีกแล้วโอ้
ย้ใจห่อเหี่ยวเลยหมดเวลายังพูดไม่จบเลย
ยต้องบอกว่าอย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งเหี่ยวครับเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับพี่จุ๋มครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนอย่าลืมติดตามชม
ค่ะ
V6 TV ทางช่อง 76 PSI และย้อนหลังได้ที่ Facebook นะครับ YouTube นะครับแล้วก็ TikTok
เพจ ด้วย TikTok ด้วยจ้ะ
Facebook ก็คือเพจคืออันเดียวกันนะครับ ก็ติดตามได้ที่ V6 TV
ค่ะ จ้ะ
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะดีค่ะ